ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศิษย์เอกวิงวอนวิษณุนะครับปล่อยวางทางการเมืองนะครับแซะอย่าเชื่อรัฐบาลขาดเนติบริกรไม่ได้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าบอกว่าเอ้ยนะคุณวิษณุเนี่ยเป็นเนติบริกรที่เก่งนะครับที่มากความสามารถเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเนติบริกรที่เก่งมากความสามารถหรือรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีที่เก่งมากความสามารถก็คงจะทำให้ประเทศพัฒนาไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วหรือเปล่าเพราะเมื่อสิบปีที่แล้วในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับรัฐบาลของนายกเศรษฐาลองไปดูสิครับรัฐมนตรีต่างๆนะครับอ่า รองนายกหรือรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่าเพียงแค่เปลี่ยนกระทรวงไปเปลี่ยนกระทรวงมาหรือเปล่านะครับศิษย์เอกคนนี้ขอทีเถอะอาจารย์จุลพงศ์วิงวอนวิษณุปล่อยวางทางการเมืองเอาเวลาไปรักษาสุขภาพหาความสุขอย่าหลงเชื่อลมปากรัฐบาลนี้นะครับขาดเนติบริกรไม่ได้ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่รัฐสภานายจุลพงศ์อยู่เกษสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีว่าในฐานะที่ตนเป็นนิสิตเก่าคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือเป็นลูกศิษย์ของนายวิษณุซึ่งตนสอบได้คะแนน เก้าสิบแปด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนในวิชากฎหมายของนายวิษณุจนนายวิษณุให้เกียรติได้เอาชื่อของตนไปใส่ในปัญหาตุ๊กตาในตำรากฎหมายที่นายวิษณุแต่งเล่มหนึ่งและในสมัยนั้นตนก็เป็นกรรมการนิตินะครับนิสิตคณะนิติศาสตร์โดยนายวิษณุเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและตนได้ปรึกษากับนายวิษณุอยู่บ่อยครั้ง เมื่อวานนี้นะครับสามสิบพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับผมเห็นท่านใจจดใจจ่อสื่อนะครับผมก็อดเป็นห่วงสุขภาพท่านไม่ได้ <coughs> ผมก็ไม่ทราบจะหาช่องทางติดต่อท่านทางใดเบอร์โทรหรือรายท่านผมก็ไม่มีจึงขอฝากสื่อมวลชนไปถึงอาจารย์วิษณุในฐานะศิษย์เก่าของท่านว่าขอร้องให้อาจารย์วิษณุปล่อยวางทางการเมืองเสียทีในโลกนี้ทุกเรื่องนะครับไม่มีใครที่จะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ ต้องมีคนรุ่นใหม่แทนจนได้อาจารย์วิษณุอย่าไปเชื่อหากมีคนบอกว่าท่านว่ารัฐบาลนี้ขาดท่านไม่ได้นายจุลพงศ์กล่าว นายจุลพงศ์ยังกล่าวต่อว่า นายวิษณุชอบนะครับยกคำบาลีในพุทธศาสนามาให้เป็นข้อคิดแก่ผู้อื่นตนจึงขอยกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของพระพุทธเจ้าเคยตอบคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่เมื่อคนย้อนนึกถึงอดีตแล้วจะทำให้คนเสียใจมากที่สุดพระพุทธเจ้าทรงตอบว่าสิ่งที่ทำให้คนเสียใจมากที่สุดคือการที่คนคิดว่าตนเองนั้นมีเวลา เวลาของอาจารย์วิษณุยังไม่หมดแต่ผมขออนุญาตเรียนไปยังอาจารย์วิษณุว่าแม้ท่านจะลงเรือแปะมาแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ห่วงว่าท่านจะร่มไปพร้อมกับเรือนิดนะครับแต่ผมเป็นห่วงสุขภาพของท่านจึงขอให้อาจารย์วิษณุใช้เวลาในปัจจุบันไปรักษาสุขภาพให้แข็งแรงจะดีฝ่าและหาความสุขเดินทางท่องเที่ยวที่ท่านชอบตามวัยของท่านนายจุลพงศ์กล่าวเมื่อถามว่าการที่นายกแต่งตั้งวิษณุให้ไปช่วยด้านกฎหมายแสดงว่านายกไม่ไว้วางใจฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่นายจุลพงศ์กล่าวว่าคงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ตนไม่ทราบว่าความคิดที่จะดึงนายวิษณุมาเป็นความคิดของนายกเองหรือไม่เพราะพวกเราก็เคยรู้อยู่แล้วว่าในสมัยก่อนของนายกก็เคยพูดถึงวิษณุไว้อะไรบ้างและในเพื่อพรรคเพื่อไทยก็มีผู้ใหญ่ด้านกฎหมายที่มีความสามารถอยู่หลายคนอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ <coughs> เป็นการ จากลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับเตือนถึงอาจารย์วิษณุนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าอัปเดตฟังครับ